ค่ะ สวัสดีนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็จะพามาลองปลูกผักไฮโดรโปนิกส์นะคะ ก็จะเป็นโรงเรือน โรงเรือนก็ทำจากวัสดุที่เฮามีอยู่นะคะ จะเป็นไม้ไผ่ แล้วก็เป็นใส่ผ้ายางมุงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ ที่เห็นสีฟ้าๆนั่นก็คือจะเป็นฟาร์มกบนะคะ เป็นคอกกบ จะมีพื้นที่ตรงนี้ก็เลยเอามาลองปลูกผักเบิ่งนะคะ ตัวนี้กล่องโฟม ตัวนี้จะเป็นกล่องกุ้งนะคะ กล่องกุ้ง เฮาก็จะใส่ถุงดำนะคะ ถุงดำฮองก่อน ใส่ถุงดำแบบนี้นะคะ ฮองกล่องโฟมไว้ แล้วค่อยเติมน้ำเข้าไป ถุงดำแบบนี้นะคะ ถุงดำตัวนี้ก็จะเป็นถุงดำที่เพิ่นมากับชุดปลูกผักนะคะ ที่เพิ่นตัดไว้แล้วสำหรับปลูกผักไฮโดรเลยนะคะ ช่วงฤดูฝน ถ้าเกิดว่าบ่ปลูกในโรงเรือนผักเพิ่นจะเน่านะคะ เพราะว่าถ้าเพิ่นโดนฝนแล้วเพิ่นจะเน่า ก็เอาซุบเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำใส่ในกล่องนะคะ พอเราครอบถุงดำเสร็จนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปในกล่องนะคะ ตัวนี้กล่องกุ้งนี่ก็ขนาด 24 ลิตรนะคะ ก็เติมน้ำลงไปจนเต็มเลยนะคะ ก็ปลูกประมาณ ปลูกลองเบิ่ง 11 กล่องนะคะ จะเป็นกล่องละแปดหลุม แปดต้นนะคะ เติมน้ำลงไปจนเต็ม ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เติมน้ำลงเต็มทุกกล่องแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ปุ๋ย AB ผสมลงไปนะคะ แล้วค่อยเอาต้นกล้าผักสลัดมาปลูกนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ย A ปุ๋ย B เฮานะคะ เฮาจะผสมปุ๋ย A ก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ๋ย A กล่องกุ้ง ตัวนี้จะเป็นกล่องกุ้งขนาด 24 ลิตรนะคะ เฮาจะใส่ปุ๋ย A แล้วก็ปุ๋ย B 120 ml นะคะ ก็คือน้ำลิตรหนึ่งจะใส่ปุ๋ย A แล้วก็ปุ๋ย B คนละ 5 ml นะคะ เฮาจะใส่ปุ๋ย A ก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นถ้วยขนาด 120 ml นะคะ ประมาณนี้นะคะ เฮาก็เทลงไปเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้ คนไม้อิหยังก็ได้นะคะ เฮาจะคนปุ๋ย A ให้เพิ่นละลายในน้ำก่อนนะคะ พอคนละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ เฮาก็จะใส่ปุ๋ย B นะคะ ปุ๋ย B ก็ใส่ส่ำกันนะคะ แล้วเฮาก็คนให้เข้ากันคือเก่านะคะ ก็เฮ็ดแบบนี้ไปจนครบทุกกล่องนะคะ ค่ะ ตอนนี้เฮาก็ได้เติมปุ๋ย A แล้วก็ปุ๋ย B ลงครบทุกกล่องแล้วนะคะ เฮาก็จะเอาถ้วยเพิ่นไปใส่กับต้นกล้าผักสลัดนะคะ ที่เฮาได้เตรียมไว้ เราก็จะเอาต้นกล้าผักสลัดนะคะ มาใส่ในถ้วยปลูกนี้นะคะ แล้วค่อยเอามาลงในกล่องโฟมนะคะ ตัวนี้จะเป็นรากเพิ่นนะคะ โฟมเพิ่นจะเป็นแผ่นนะคะ โฟมเพิ่นจะเป็นแผ่นแบบนี้ เราก็ฉีกนะคะ โฟมเพิ่นจะมีฮอยอยู่แล้วนะคะ เราก็ฉีก เราก็แค่ฉีกตามฮอยเพิ่นนะคะ ตามฮอยที่เพิ่นตัดไว้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต้นกล้านี่ก็ประมาณ 10 กว่ามื้อได้แล้วนะคะ ก็เอามาใส่ถ้วยนะคะ ถ้วยปลูก ก็ยัดเพิ่นขึ้นไปเลยนะคะ เหลือไว้นิดนึงนะคะ จะได้เป็นแบบนี้ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้ว ตัวนี้จะเป็นกล่อง จะเป็นฝากล่องนะคะ ฝากล่องของผัก ปิดลงไปเลยนะคะ ปิดลงไปในกล่อง ตัวนี้เราก็เอาเพิ่นเข้าไปเลยนะคะ เข้าไปตามรูเพิ่น ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เอาลงกล่องเสร็จเบิดแล้วนะคะ เดี๋ยวกะถ้าเติมน้ำซื่อๆนะคะ ทีนี้ถ้าเพิ่นน้ำลด เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ ว่าต้นเพิ่นเป็นจั่งใด ใหญ่บ่ ค่ะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งเพียงส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ